สิบ อันดับมังงะญี่ปุ่นน่าอ่านประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักมังงะหรือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นกันอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่กับคนไทยมายาวนานทุกยุค จนมาถึงตอนนี้มังงะจากญี่ปุ่นก็ยังคงได้รับความนิยมไม่มีเสื่อมคลาย ทั้งเรื่องที่ได้รับความนิยมมานานแล้ว และเรื่องที่กำลังมาแรงสุดๆในปัจจุบัน ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สันทัดหรือห่างเหินจากการอ่านมังงะญี่ปุ่นมานาน และไม่รู้ว่ามังงะไหนสนุกสนุกเรื่องไหนน่าอ่านบ้าง วันนี้เรามี สิบ อันดับมังงะญี่ปุ่นน่าอ่านมาฝากกันครับ บอกได้เลยว่าคนอ่านมังงะไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน หนึ่ง Fairy Tail หนึ่งร้อย ปี Quest เริ่มต้นรายชื่อ สิบ อันดับมังงะญี่ปุ่นน่าอ่าน กับมังงะที่เป็นอีกหนึ่งตำนานจากยุค สองพัน เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร มังงะแนวแฟนตาซี ผลงานของอาจารย์มาชิมะฮิโร่กับเรื่องราวของนัตสึดรากูนิว และเหล่าจอมเวทผองเพื่อนแห่งเอิร์ธแลนด์ ที่จบภาคแรกไปอย่างสวยงามเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่การผจญภัยของนัตสึและผองเพื่อนยังไม่จบ กับภาคต่ออย่าง Fairy Tail หนึ่งร้อย ปี Quest การผจญภัยครั้งใหม่กับภารกิจ หนึ่งร้อย ปี ที่สนุกและท้าทายยิ่งกว่าเดิม สำหรับแฟนของ Fairy Tail แน่นอนว่าห้ามพลาด แต่คนที่ไม่เคยอ่านภาคแรก เราแนะนำว่าควรอ่านก่อนนะครับ เพราะมันเป็นการสานต่อเรื่องราวโดยตรง สอง The Promised Neverland พันธสัญญา Neverland อีกหนึ่งมังงะเรื่องดังที่ดูเผินๆอาจจะดูสดใสน่ารัก แต่ข้างในเต็มไปด้วยความหนักหน่วงอย่างคาดไม่ถึง ผลงานสุดวิจิตรของอาจารย์ชิระอิไคอุ และอาจารย์เดมิสุโพสุกะ เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กน้อยในบ้านเด็กกำพร้า ที่มีชีวิตที่มีความสุข เหมือนอยู่ในโลกเทพนิยาย แต่ความจริงแล้ว พวกเขาถูกเลี้ยงเพื่อเตรียมตัวเป็นอาหารให้กับจอมปีศาจ กลายเป็นการค้นพบความจริง เพื่อปลดแอกเหล่าเด็กๆ ให้หลุดพ้นจากชะตากรรมอันโหดร้าย เป็นมังงะที่เล่าเรื่องการเติบโตจากเด็กสู่ผู้ใหญ่ได้อย่างดีงาม กับลายเส้นที่สวยและมีเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับคนที่ชอบการเล่าเรื่องที่เข้มข้น และอ่านติดพันกันได้ยาวๆ สาม Attack on Titan ผ่าพิภพไททัน ในยุคนี้ถ้าจะถามหามังงะญี่ปุ่นน่าอ่านสักเรื่อง ถ้าไม่มีเรื่องนี้เพื่อนๆหลายคนคงไม่ยอมอย่างแน่นอนครับ เพราะนี่คือหนึ่งในสุดยอดมังงะแห่งยุคนี้ ผลงานอันลือลั่นของอาจารย์อิซายามะฮาจิเมะ กับเรื่องราวของนักรบผู้ปกป้องดินแดนของตน จากการลุกรานของเหล่าสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่เรียกว่าไททัน จนนำไปสู่เรื่องราวที่ค่อยๆทวีความซับซ้อน เข้มข้น เต็มไปด้วยความคาดไม่ถึงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้หลายคนอ่านแบบติดหนึบมาแล้วนักต่อนัก ฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหามังงะญี่ปุ่นที่น่าอ่าน สนุกแบบวางไม่ลง Attack on Titan คือมังงะที่ทุกคนควรอ่านก่อนตายอย่างแท้จริงครับ สี่ One Piece ครับถ้าพูดถึงมังงะญี่ปุ่นน่าอ่าน หากไม่มี One Piece อยู่ใน list คงจะไม่สมบูรณ์ เพราะนี่คือสุดยอดมังงะที่โด่งดังเป็นอันดับ top ของโลก กับการผจญภัยของมังกี้ดีลูฟี่ กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ผจญภัยร่วมกับเหล่าพวกพ้อง เพื่อก้าวขึ้นสู่การเป็นราชาแห่งโจรสลัด ผลงานอันลือลั่นของอาจารย์เออิจิโร่โอดะ ที่ยังคงดำเนินเนื้อเรื่องอย่างเข้มข้นมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบ กลายเป็นทั้ง TV อนิเมะที่มีมากกว่า หนึ่งพัน ตอน และกำลังจะเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์บน Netflix ในเร็วๆนี้ด้วย และด้วยเหตุนี้จึงไม่มีเหตุผลใดๆ ที่คุณจะลังเลในการจะเลือกอ่านมังงะระดับปรากฏการณ์เช่นวันพีซ ห้า ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน ย้ายจากแนวแอคชั่นผจญภัยมาดูแนวกีฬากันบ้างครับ เชื่อว่าหลายคนต้องโตมากับการอ่านมังงะแนวกีฬากันไม่น้อยอย่างแน่นอน ซึ่งเราขอแนะนำอีกหนึ่งมังงะกีฬาสุดฮิตแห่งยุคอย่างไฮคิว ผลงานการเขียนของอาจารย์ฟุรุดาเตะฮารุจิอิ ที่เอากีฬาสุดฮิตมาใช้เป็นธีมเรื่อง โดยเป็นเรื่องของตัวเอกฮินาตะโชโย มือตบของทีมวอลเลย์บอลชาย ที่ต้องต่อสู้เอาชนะทีมจากโรงเรียนอื่น จัดได้ว่าเป็นมังงะกีฬาที่สนุก แถมยังมีลายเส้นน่ารัก แม้คนที่ไม่รู้เรื่องวอลเลย์บอลมาก่อน ก็สามารถสนุกกับเรื่องนี้ได้ หก เอเดนซีโร่ ผลงานอีกเรื่องที่แฟนๆยกให้เป็นมังงะญี่ปุ่นน่าอ่านอีกเรื่องในยุคนี้ เพราะเป็นผลงานของอาจารย์มาชิมะฮิโร่ที่ดูจากหน้าปกตัวละคร และพล็อตเรื่องราวคร่าวๆ จะรู้สึกว่ามีความคล้ายกับผลงานก่อนหน้านี้อย่าง Fairy Tail มาก แต่เปลี่ยนจากโลกของเหล่านักเวทมาเป็นฉากหลังแนวไซไฟผจญภัยข้ามอวกาศแทน กับเรื่องของชิกิแกรนเบล เด็กหนุ่มผู้ออกเดินทางไปกับยานอวกาศชื่อเอเดนซีโร่ ออกผจญภัยเพื่อตามหามาเธอร์ เทพธิดาแห่งจักรวาล ที่สามารถบันดาลทุกความปรารถนาให้กลายเป็นจริง เป็นมังงะญี่ปุ่นแนวผจญภัยสุดสนุก ที่หากใครชื่นชอบ Fairy Tail ยังไงก็ต้องโดนใจ กับเสน่ห์ในแบบที่คุ้นเคยจากเอเดนซีโร่อย่างแน่นอน เจ็ด ไคจูหมายเลขแปด สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหามังงะญี่ปุ่น ที่มาพร้อมกับความแหวกแนวด้วยเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และขอแนะนำไคจูหมายเลขแปด ผลงานของอาจารย์มัตสึโมโตะนาโอยะ ที่ถูกจับตามองว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งมังงะที่ฮิตถล่มทลายในอนาคต และคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย กับเรื่องราวของคาฟกาฮิมิโนะ ชายหนุ่มที่ทำงานในหน่วยเก็บซากสัตว์ประหลาด หลังจากที่หน่วยพิทักษ์ได้ปราบปรามลงได้แล้ว ที่อยู่มาวันหนึ่ง ฮิมิโนะพบว่ามีสัตว์ประหลาดตัวเล็กเข้ามาสิงอยู่ในร่างของเขา ทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตสุดแกร่งได้ และถูกเรียกว่าไคจูหมายเลขแปด ถือเป็นพล็อตที่เป็นมุมกลับของมังงะแนวยอดมนุษย์ ที่รับประกันได้เลยว่าสนุกและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แปด Eight of Diamond อีกหนึ่งของมังงะญี่ปุ่นน่าอ่านแนวกีฬา ที่สนุกและควรค่าแก่การอ่านอย่างมาก กับผลงานของอาจารย์เทราจิมะยูจิ ที่นำเอาเบสบอล อีกหนึ่งกีฬายอดฮิตของญี่ปุ่น มาใช้สร้างสรรค์เป็นมังงะแนว Coming of Age ที่ทั้งสนุกและเต็มไปด้วยแง่มุมดีๆ จนได้รับรางวัลทั้งโชคาคุกันมังงะอวอร์ด และโคดันชะมังงะอวอร์ด มาการันตีคุณภาพ กับเรื่องราวของซูวามุระเอจุน เด็กหนุ่มผู้เลือกเดินทางบนเส้นทางของ pitcher แห่งทีมเบสบอล เพื่อก้าวสู่การเป็น pitcher ที่ประสบความสำเร็จ ที่มีทั้งอุปสรรค การก้าวผ่านความยากลำบาก และการเติบโตอันน่าประทับใจ เก้า โตเกียวรีเวนเจอร์ส สำหรับเพื่อนๆหลายคนน่าจะเติบโตมากับมังงะญี่ปุ่นแนวนักเรียนนักเลง ไม่ว่าจะเป็นงานแบบจอมเกย์บลู หรือเรียกข้าว่าอีกา และในยุคนี้ก็ยังมีมังงะแนวนักเรียนนักเลงสุดมัน ขึ้นมาครองใจแฟนๆมังงะอีกเรื่อง กับโตเกียวรีเวนเจอร์ กับผลงานของอาจารย์วาคุอิเคน ที่เล่าเรื่องของฮานากาคิทาเคมิจิ ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปี ที่มีเหตุทำให้เขาต้องย้อนเวลากลับไปในอดีตเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ในยุคที่เขายังเป็นหนึ่งในแก๊งนักเลงโตเกียวมันจิไค ให้เขามีโอกาสกลับไปแก้ไขชีวิตวัยรุ่นของเขา เป็นมังงะที่ฮิตถล่มทลาย จนถูกสร้างเป็นทั้งอนิเมะและหนังคนแสดง เป็นการพลิกสูตรมังงะแนวนักเรียนนักเลงที่สนุก เข้มข้น และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใครเลย และ สิบ ชูมัตสึโนะโวคุรุ มหาศึกคนชนเทพ ปิดท้ายรายชื่อมังงะญี่ปุ่นน่าอ่าน ด้วยมังงะแอคชั่นแฟนตาซีสุดอลังการ ที่สร้างกระแสความนิยมได้ในเวลาอันรวดเร็ว ด้วยคอนเซปต์ที่ยิ่งใหญ่ และการดีไซน์ตัวละครที่โดดเด่น กับศึกการต่อสู้เพื่อชี้ชะตาของมนุษยชาติ เมื่อมนุษย์ถูกเหล่าเทพเจ้าตัดสินว่าไม่สมควรอยู่ จากความโหดร้ายในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ก่อขึ้น แต่เหล่าวีรชนในประวัติศาสตร์ไม่อาจยอมให้มนุษย์ต้องหายไป จนกลายเป็นศึกการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าและยอดมนุษย์ นอกจากการวาดฉากแอคชั่นที่สนุกเร้าใจแล้ว ยังโดดเด่นด้วยการนำพลังเทพและตำนานต่างๆ เอามาใช้ในเนื้อหาได้อย่างสร้างสรรค์เอามากๆ จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมเรื่องนี้จึงฮิตขึ้นมาในเวลาอันรวดเร็ว หากชื่นชอบในคลิปของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ